จากที่ว่าเราสั่งมาจากลาซาด้าพี่น้อง กล๋วยด่าง ใบเขาสิเหี่ยวเบิด สิตัดทิ้งพี่น้อง ตัดออกสองต้นเลยพี่น้อง ให้เขาแตกใหม่พี่น้อง ตัวนี้ก็ตัดแล้ว สิพาพี่น้องไปชมตอนใบเขาแตกพี่น้อง ตัดง่าออกแล้ว ใบเขาแตกใหม่พี่น้อง นี่พี่น้อง กล๋วยด่างที่สั่งมาจากลาซาด้าพี่น้อง ตัดใบเขาออกแล้วพี่น้อง ใบที่ว่าใบเขามามันเหี่ยว กำลังแตกใบใหม่พี่น้อง สีกำลังงามพี่น้อง สีชัดดีมากพี่น้อง เป็นกล้วยมงคลพี่น้อง ราคาบ่แพงดอก สองต้นก็ 100 กว่าบาท ในลาซาด้ามีเด้อพี่น้อง คันผู้ใดมัก เอาเป็นไม้ ไปเป็นไม้มงคลโชว์อยู่หน้าบ้านงามอยู่พี่น้อง นี่กำลังแตกใบ เดี๋ยวใบเขาออกแบบตรงๆ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง กำลังออกใบหนึ่ง สามสี่ใบตัดทิ้งแล้วพี่น้อง มันเหี่ยว สั่งมาจากลาซาด้ามาพร้อมใบแหละ แต่ว่าใบเขาเหี่ยวเลยตัดทิ้ง ปล่อยไว้ นี่กำลังออกใหม่พี่น้อง งามอยู่ ใส่กัน นี่พี่น้อง แตกออกแล้วพี่น้อง โอ้ สีชัดงามพี่น้อง สองต้นเลยพี่น้อง แตกออกพร้อมกัน สีงาม ชัดมากพี่น้อง ถือว่าถืกใจพี่น้อง ถืกใจหลายพี่น้อง งาม ใช้ได้ เดี๋ยวจะไปตั้งโชว์ เป็นไม้มงคล นี่พี่น้อง เดี๋ยวคันแตกออกหลายๆ ใบ ถ่ายเบิ่งใหม่พี่น้อง แตกออกจักสองใบอีก ถ่ายเบิ่งอีกพี่น้อง ก็ถือว่าใช้ได้พี่น้อง ราคาบ่แพงเนาะพี่น้อง ในลาซาด้า เนี่ย ถือว่าใบเขาชัดมากๆ พี่น้อง สีชัดมาก